แอบบอกคริสไปแล้ววันนี้พี่มินอยู่คนเดียวเพราะว่าพี่แคนติดภารกิจ
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
ครับ
นะคะแต่ว่าไม่ห่วงเลย
สบายมาก
มีคริสอยู่
ชิวๆพี่มินคนเดียวก็โฮอยู่
แล้วก็มีสิงห์อยู่แล้วก็จริงๆแล้วอะ
<chuckles>
KING MAN พูดเก่งมากอะ
สุด
คือไม่ได้เจอ KING MAN มาสักพักหนึ่งเฮ้ยเขาไปโรงเรียนแล้วเขาพูดเก่งมาก
ครับ พอเริ่มมีเพื่อนแล้วไงฮะใช่
อ่า
พอเริ่มมีเพื่อนแล้วเริ่มพูดเก่งแล้ว
ตอนนี้เพื่อนก็น่าจะมีโพกาซังเบบีเบบีโพกาซังโพกาซังเบบี
อ่ะ
เหมือนเดิม
เพื่อนเยอะเลยเพื่อนเยอะเลยเพื่อนเยอะเลยอ่ะแต่ก่อนอื่นให้ทั้งคริสแล้วก็สิงโตทักทายแฟนๆหน่อยครับทักทายทักทายไม่ต้องแนะนำตัวแล้ว
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ SingTo ครับ SingTo Prachaya
ครับ สวัสดีครับพ่อมากฮะ
เอ๊ะ
คริสครับสุคริสครับ ใช่ครับ จริงๆต้องบอกก่อนว่าขอบคุณพี่มิ้นมากๆที่แบบว่าจัดรอบพิเศษให้สำหรับนากรักมากม๊ากมากด้วยครับ
โอ้ เราอยากจัดมากแล้วก็ดีใจมากที่แบบคริสก็แบบอยากให้แบบจัดอะไรเงี้ยเออใช่ค่ะแต่ว่าจริงเมื่อกี้พี่มินถามละส่วนมากเริ่มมาแล้ว <laughs> เพราะว่าแน่นอนก็ทุกคนก็อยากไปเชียร์คริสเนาะ
ได้มาดูกับแฟนๆด้วยครับ ขอบคุณมากๆใช่ ดูอีกได้ใช่ไหม
ก็ไปกาล่า
กาลา
อันนี้ก็ไปกาล่าพี่มินก็ไปกาล่าเหมือนกันเลยเพราะว่าก็อยากไปให้กำลังใจกันตั้งแต่วันแบบแรกๆเลย
ครับผม
โอ้ยแต่เมื่อกี้มีแอบบอกไปว่า week ที่สองกระแสดีกว่า week แรกอีกพี่คริส
ครับ
ใช่ซึ่งแสดงว่าหนังมันแบบนี่ดี
คนกำลังคนกำลังเริ่มรู้จักและเริ่มไปดูกันแล้วครับ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่แล้วเดี๋ยววันหยุดยาวก็จัดเต็มนะจะได้มาดูกันเยอะๆ
ดีเลยครับ
สิงโตเป็นไงบ้างพอเห็นพอ
ดูรอบที่สองเพราะว่ารอบแรกไม่ได้ใส่แว่น
รอบนี้ก็เห็นชัดขึ้น
รอบเหมือนเหมือนเหมือนรอบนี้ดูแบบ Full เอช ดี ครับ
จ้ะ
ลืมเอาแว่นไปครับ ตอนรอบที่แล้ว
เพราะว่ารอบรอบแรกไม่ได้เอาแว่นไป
อ่าอ่า
แล้วก็แบบว่าดูแล้วเหมือนแบบเป็นภาพเบลอตลอดเวลา
อ่า
แต่ว่ารอบนี้ก็ชัดเจนมากขึ้นครับผมก็ก็ได้มาดูกับทุกคนพร้อมกันอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
อืม
สนุก
แต่ว่ามันสนุกนะพี่คริสพี่มินตอนแบบดูแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเออน่า
จะมีจังหวะโบ๊ะบะของของพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งแล้วมีความน่ารักของกิมมิคความเป็นแม่นาคอย่างเงี้ยครับ
อืม เป็นมุกคลาสสิกของเขาที่แบบว่าถ้าใครได้ดูจักรวาลภาพยนตร์ของพี่หม่ำพี่เท่งพี่โหน่งเนี่ยจะมีมุกแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะมา
ใช่
adapt ฉีกเล็กฉีกน้อยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ชวนคิดถึงดีแล้วก็พวกเขาไม่ได้อยู่บนจอด้วยกันมานานมากๆแล้วใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกแน่นอนครับ
อืม ตอนถ่ายสนุกไหมตอน
อะไรนะครับ
ตอนแบบถ่ายสนุกไหม
ตอนถ่าย ตอนถ่ายอ่ะผมมากังวลเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก แต่ว่าด้วยด้วยบรรยากาศของพวกเขาคือเขาก็เนี่ยแหละครับบรรยากาศในการถ่ายทำก็จะเหมือนในเรื่องเลย แกล้งกันบ้างตบกันบ้างตีกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราแบบรู้สึกกันเองง่ายขึ้นด้วยครับ
comedy
สนุกครับสนุก
อืมได้ค่ะที่จริงเป็นปีทองของหนังไทยกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆที่เราเห็นหนังแบบไทยหลายๆเรื่องที่แข็งแรงแล้วก็ดีใจที่เห็นน้องๆไปแสดงหนังกันนะคะก็
ครับ
อุ้ยพี่สิงโต
ฮะ
เร็วสักเรื่อง
ตาต่อไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาเราแล้วแหละอะไรเงี้ย
ภาคต่อไป
ผมเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ดูดูในอนาคตแล้วกันครับว่าเรื่องอะไรอะไรนะเรื่องอะไรนะ
เป็นมากรักมากมากมาก เป็นเป็นสองมากไงมากรักมากมากมากเป็นอีก
เมื่อกี้เป็นอะไรนะ
multiverse หนึ่งนะฮะใช่
การเล่นคำภาษาไทยต้องระวังมากรักเนี่ยน่ากลัวนะ
เออมา
ทำไมอ่ะ ไอ
มากรักคือหลายใจ
อ๋อมากรักมาก
โอ้ย
ต้องเป็นคน Gen Y เท่านั้นแหละฮะ
ไม่
โอ้โห
ถึงจะนึกคำอะไรแบบเนี้ย
ไม่ต้อง Gen Y ช่วงนี้เด็กเขาสอบอยู่เขาเถียงกันเรื่องภาษาไทยเยอะ
ก็ไปรู้ด้วยว่าช่วงนี้เด็กเขาสอบอยู่
เพราะผมต้องไปสอบด้วยไงเพราะผมยังเด็กอยู่
<laughs> โอเค
โอ้ถ้าจะคว่ำปากขนาดเนี้ยแข่งปะล่ะครับ
<laughs> เออ
เออ
แข่งเบะปาก
คือล่าสุดเขาไปสคูลเรนเจอร์มา
อ่ะ
แล้วเขาก็ไปสอนน้องๆในโรงเรียนเป็นวิทยากรนะฮะ
อุ้ย สอนอะไร
อินจะหวุยว่าถึงวัยนี้แล้วเหรอ
ไม่ตอนแรกแต่ว่าแต่ก็ไม่กล้าพูดก็เลยจะเปลี่ยนคำถามว่าสอนอะไร
เออไปสอนอะไรน้องเข้ามานะ
ไม่สอนอะไรมา
สอนจัดไฟครับเป็นเวิร์กช็อปจัดไฟเล็กๆน้อยๆ
อ่ะ
ครับ
ไว้ใช้แบบว่าเผื่อน้องไลฟ์หรือว่าน้องแบบจะถ่ายวิดีโออะไรในอนาคตซึ่งจะใช้อุปกรณ์
นี่ ไม่น่าเชื่อ
ที่มีอยู่ในบ้าน
โอ้ยน่ารัก
ครับ
ไม่เอาจริงคือเวลาไปดูคอนเสิร์ตอะค่ะ เราก็คือแบบจะเจอสิงโต
เจอ
ถ่ายรูป
พี่วินเจอสิ่งบ่อยมาก
ทุกงาน
แล้วมันก็ถามสิงโตว่าแล้วแบบคือเขาจริงจังแล้วก็น่ารักมากเพราะว่าแบบช่วงช่วงแรกเนาะที่แบบสิงโตเล่าให้อะฟังว่าแบบเนี่ยผมไปเช่าเลนมานู่นนี่คือแบบคือ passion คุณแบบเยอะมากอะเออแล้วก็คือพี่ๆที่เป็นทีมแบบช่างภาพอะก็เล่าว่าแบบสิงโตคือน่ารักมากแล้ว
คืออย่างเงี้ย
เป็นลูกรักของช่างกล้องไปแล้วตอนนี้
ก็คือ ใช่เพราะว่าเขาเขาแบบทำงานแบบสุดแบบเหมือนแบบเออสุดสุดแบบตัวมากๆอะ
เออ เออรูปบางทีก็ใช้ไม่ได้
ไม่แต่ได้ข่าวว่ามีบางคน
ไปอยู่ใน photobook นะไปอยู่ใน photobook รูปเขา
ใช่
ได้ใช้แล้ว
รูปแบบคุณสวยเยอะน้องๆ
ใช่
รูปไหนใช้ได้รูปไหนใช้ได้
บางคนก็บอกใช่แต่ว่าบางงานที่ ได้ข่าวว่าช่างภาพส่งรูปให้บางคนเร็ว
เออใช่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  ใช่แบบ ผมผมส่งให้ผมส่งให้ก่อนเพราะว่า ไม่งานที่แล้วไง งานที่แล้วงานที่แล้วงานที่แล้วทักมาแล้วอยากได้รูปแล้วผมนึกได้ว่าเออรอบที่แล้วรอบที่แล้วเขาอยากได้รูปผมก็เลยส่งให้เออ
อืม
ฮะ
คือ
ผมรู้สึกว่าผมไม่มีอะไรจะต้องแก้เลย
ใช่อ่ะ
คือคือว่าณนนท์น่ะบอกว่า
อันเนี้ยผม
ครับ
ณนนท์ไม่ได้รูปเลยแต่ว่าพี่คริสได้รูปอยู่คน
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าทำทำให้ก่อนทำให้ก่อน
เดียว
น้อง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 
ณนนท์น้องรักก็
ก็สู้คลิปน้องรักไม่ได้หรอก
ก็ทำให้ก่อนเพราะว่าเรารู้ไงว่ามันส่งให้ง่ายกว่าอะไรนะ อะไรนะ
อืม
เอาแล้วปกติน้องรักไม่ได้รักน้องกันเหรอครับ ไม่เคยมีเหรอครับ อ๋อไม่มี
เพราะว่าเพราะว่าณณนนท์อ่ะเขาก็ทักมาว่าอุ้ยผมไปเอาไปเอารูปมาจากไหนไปขอรูปทีมงานมาหรอทำไมทีมงานยังไม่ส่งให้เขาอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆก็คือผมยังไม่ได้คุยกับทีมงานเลยฮะ
ยังไม่ได้ ส่งโยนให้ไว้ก่อน
ใช่
อันนี้ไม่ได้อวดใดๆนะคะ
ครับไม่ได้อวดเลยฮะ
อันนี้ไม่ได้อวดไม่ได้อวดใดๆอ่าเอ้ยแต่พี่สิงห์ถ่ายรูปสวยอ่า
ครับ สวยจริงสวยจริง
แล้วก็แฟชั่น
อืม
สวยจริง
พี่ต้อยครับเดี๋ยวผมแย่งงานนะครับ
ถ่ายรูปสวย <laughs> พี่ต่อยบอกว่า
แย่งงานแล้วผมขอแย่งค่าตัวด้วยนะฮะ ครับ
อะไรนะ
อ้าว
เขาถามคำถาม
เอ้าใครๆเขาก็อยากกินข้าวฟรีหรือเปล่าคุณพี่
อ่ะแต่ว่าแน่นอนพี่ว่าไหนๆเรามารวมตัวกันนี้ก็ต้องตบมือให้กับพระเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยนะคะเย้ดีมากเพราะว่าพอดูเสร็จพี่มิ้นก็ส่งไลน์ไปหาคริสเลยว่าแบบคริสเล่นดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจที่ได้ดูคริสเล่นหนังเลยค่ะนะแต่มา
ครับ
SF Friends Screening ครับถึงแม้จะเป็นพระเอกหนังก็ตามเราก็ยัง
แล้วก็ต้องมีเกม
ต้องทำภารกิจอยู่ดี
แล้วต้องมีเกมให้เล่นอยู่ดี
ครับผม
แต่ว่าเป็นเกมที่แบบไม่ต้องใช้แรงเยอะรอบนี้เราไม่ต้องใช้แรงเยอะแต่เราทดสอบก่อนว่าหูคุณยังได้ยินดีหรือเปล่า
ครับ อ่า
พี่มินถามว่าหูยังตึงอยู่หรือเปล่า
ครับ ถ้าถ้าเป็นบ้านนี้ก็คือจะทดสอบเกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพทางร่างกายครับผมว่าเรายังแข็งแกร่งกันอยู่หรือเปล่า
กายกายภาพกายภาพ
ครับผม
อ่ะ